สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่สุวรรณ จากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับถ้อยคำชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง การตัดข้ออ้างออกจากชีวิตดีอย่างไร ผู้ฟังทุกท่านครับ มีผู้กล่าวไว้ว่า คนที่ประสบความสำเร็จจะอุดมไปด้วยเรื่องเล่า แต่คนที่มีแต่ความล้มเหลว อุดมไปด้วยข้ออ้าง เราคงไม่แปลกใจและก็คงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าโดยส่วนใหญ่ผู้คนมักจะถนัดในการมีข้ออ้าง ข้อแม้ มีเหตุผลมาหักล้างกับในทุกๆเรื่อง เขาเหล่านั้นไม่ได้ผิด แต่มันอยู่ที่วิธีคิดและมุมมอง ในหลายๆครั้งที่ฝ่ายปฏิบัติงาน เมื่อฝ่ายบริหารได้มีการตำหนิติเตียนหรือเรียกคุย สิ่งที่เขาต้องทำทันทีคือการหาข้ออ้างหาเหตุผลมาเพื่อหักล้างเพื่อให้ตัวเองนั้นอยู่รอด มันเป็นสัญชาตญาณของความเป็นมนุษย์ครับ แต่ในขณะเดียวกันครูบาอาจารย์ก็บอกว่า ถ้าเราต้องการที่จะก้าวหน้าในการดำเนินชีวิต การตัดข้ออ้างออกไปเนี่ยมันดีดังต่อไปนี้นะครับ 1. เมื่อเราไม่มีข้ออ้าง เราก็จะหาแต่สิ่งที่ดีเนี่ยเพื่อมาพัฒนาตน 2. มันจะไม่สร้างศัตรู มันจะไม่เกิดการขัดแย้งภายในองค์กร เพราะเราไม่อ้างครับ 3. เมื่อเราจะก้าวเดินใช่ไหมครับ ข้ออ้างไม่มี เราก็จะมีวิถีหรือวิธีคิดในสิ่งที่อะไรล่ะ มันคือทางออกหรือสิ่งที่ทำให้เจริญขึ้น ฉะนั้นครับ การที่เราเนี่ยไม่ใช้คำว่าทำไมนะครับ แต่ใช้คำว่าทำอย่างไร เพราะอะไร แบบนี้แหละครับ จะเกิดการขยายตัวอย่างกว้างทีเดียวนะครับ มีผู้กล่าวเช่นเดียวกัน เขาบอกว่า know how ยังไม่สำคัญเท่า know who ในยุคปัจจุบันนะครับ องค์ความรู้ที่ว่าแน่แล้วยังไม่สำคัญว่าใครเป็นผู้ที่เราปฏิสัมพันธ์ด้วย ฉะนั้นคนทุกคนครับล้วนกระหายการเป็นคนสำคัญ ตัวเราจะก้าวเดินได้ เราจึงต้องไม่มีเรื่องของข้ออ้างตัดออกไปให้หมดเลยนะครับ แล้วชีวิตก็จะได้ดี ได้สัมผัส ได้เห็น ทุกท่านครับ คนที่มีเสน่ห์นะครับ เขาจะไม่มีอะไรที่มาหักล้างหรือเป็นข้ออ้างให้กับชีวิตแต่คนที่มีเสน่ห์จะมีเรื่องราวต่างๆ คอยแบ่งปัน คอยส่งมอบ คอยทำอะไรต่างๆ ให้ผู้คนได้เห็น พูดมีคนฟัง แต่ถ้าทำจะมีคนเชื่อ วันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต เรามารณรงค์ตัดข้ออ้างออกจากชีวิตกันนะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ